สวัสดีครับ ผมนายว Worathan wannako ครับ ผมจะมาแนะนำห้ามหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมหาลัย
มหา มหาลัยอุบลราชธานีก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เดิมเป็นวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาก่อน คือวิทยาลัยเขตอุบลราชธานีครับ ต่อมาได้แยกออกมาเป็นวิทยามหาวิทยาลัยของตนเองเพื่อรองรับการศึกษาของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะพื้นที่กลุ่มจังหวัดลุ่มน้ำโขง แล้วก็สัญลักษณ์ของมหาลัยนะครับจะประกอบไปด้วยพระธาตุพนมนะฮะ คติพจน์นะฮะ ปัญญาคือแสงสว่างแห่งชีวิต ประวัติย่อนะฮะ ชื่อย่อก็คือม.อุบลหรือ ยู บี ยู ฮะ คติพจน์ก็ปัญญาคือแสงสว่างแห่งชีวิตนะครับ ประเภทเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะฮะ โดยตรง เพลงก็จะเป็นเพลงม.ของอุบลราชธานีโดยเลยนะฮะ แล้วก็สถาปนาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ มาสคอตก็จะเป็นช้างเลยครับ ที่ตั้งของมหาลัยนะเป็นมหาวิทยาลัยของอุบลราชธานีเลขที่ แปดสิบห้า ถนนสกลมาศ ตำบลเมืองศรีศรีไค อำเภอวารินชำรวม จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์นะครับ สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ อ่า หลักสูตรจะมีระดับปริญญาตรี หกสิบเอ็ด หลักสูตร ระดับ ระดับปริญญาโท สี่สิบเจ็ด หลักสูตร ระดับปริญญาเอก ยี่สิบเอ็ด หลักสูตร รวมทั้งหมดนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลักสูตรนะครับ ต่อไปจะเป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ประวัติก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในนามมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ต่อมาด้วยได้รับการยกสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์อย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรมสำหรับนักเรียนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับ ประวัติย่อนะครับ ประประวัติย่อชื่อย่อของ มหาลัยนะครับ จะเรียกรอพหรือ อาร์ พี ยู นะครับ คติพจน์คือปัญญาศรัทธาจิร จริยธรรม ประเภทมหาวิทยาลัยเอกชน สถาปนาวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ เพลงเพลงจะเป็นเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ ต้นไม้นะจะเป็นต้นไม้ราชพฤกษ์นะครับ หรือต้นคูนนะครับ สีประจำสถาบันสีเหลืองทอง และสีส้มครับ แล้วก็มาสคอตนะจะเป็นอ่าไม่มียังไม่ทราบครับแต่ว่าจะมีการ จะมีการผสมผสานกับต้นราชพฤกษ์หรือดอกคูณครับ ที่ตั้งฮะที่อยู่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ หก ถนนยางใหญ่ ยางคูรัดนะครับ ตำบล บางม่วง อำเภอบางใหญ่ครับ จังหวัดนนทบุรี เลขไปรษณีย์นะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ครับ คติพจน์ของมหาลัยนะครับ ปัญญาศรัทธาจิจริยธรรมครับ สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ จะประกอบไปด้วยต้นราชพฤกษ์ครับ ต่อมาครับจะเป็นมหาวิทยาลัยปกเกล้า มหาวิทยาลัยปกเกล้านะครับ ก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยพระ ปกเกล้าสองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ โดยมีฐานะเป็นองค์การมหาชน ในกำกับของรัฐรัฐสภา รัฐสภาไทยนะฮะ ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานวิชาการด้านประชาธิปไตยการเมืองและการปกครองแห่งแรกของประเทศ สถาปนาตั้งชื่อตามพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่เจ็ดครับ คติพจน์ของมหาลัยนะครับ จะเป็น พัฒนาประชาธิปไตยด้วยสันติวิธีครับ ประวัติย่อนะครับ ชื่อย่อจะเป็น วปพนะครับ หรือ เค พี แอล เอ้ยขออภัยครับ เค พี ไอ ครับ คติพจน์นะครับ พัฒนาประชาธิปไตยด้วยสันติวิธีครับ ประเภทจะเป็นสถาบัน เป็นสถาบันวิชาการเฉพาะทางภายใต้รัฐรัฐสภาครับ สถาปนา ห้า พฤศจิกายน พศสองห้า สี่หนึ่ง เพลงจะเป็นเพลงวิทยาลัยพระปกเกล้านะครับ ต้นไม้ของมหาลัยนะจะเป็นต้นกันประพฤกษ์นะฮะสีม่วงนะครับสีประจำมหาวิทยาลัยสีม่วงนะฮะมาสคอตยังไม่เป็นทางการนะครับ ตอนนี้น่าอ่าได้ยินว่ามาว่าน่าจะเป็นอ่าพระเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าครับ แต่ว่ายังไม่ทราบเป็นทางการนะครับ ที่ตั้งของมหาลัยนะครับจะเป็นอาคารรัฐสภา เกียรติกายนะฮะถนนสามเสนแขวงถนนนครชัยศรีนะเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ครับหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ครับ หลักสูตรจะประกอบไปด้วยหลักสูตรประกาศนียบัตรขั้นสูง ปอส ครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรการเมือง การปกครองและบริหารราชการครับ หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบนะครับ ประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงครับ หรือปปปปลครับ ประวัติย่อนะครับ ชื่อย่อเป็นวปพ หรือ เค พี แอล นะครับ แล้วก็สัญสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยนะครับ ประกอบไปด้วย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ หรือรัชกาลที่เจ็ดครับ มหาวิทยาลัยต่อไปนะครับจะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ในฐานะวิทยาลัยเทคโนโลยีของอาชีวศึกษาตะวันออกครับ เมื่อ สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลทรงราชทานนามราชมงคล ได้รับพระราชบัญญัติเปลี่ยนเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ ต่อมาเมื่อ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกตามพรบมทรครับ คติพจน์ของมหาลัยนะครับ จะเป็นราชมงคลสร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีครับ ประวัติย่อนะจะชื่อย่อมทรจุดตะวันออก หรือ อาร์ เอ็ม ยู ที ที โอ ครับ คติพจน์นะครับ ราชมงคล สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีครับ ประเภทเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ สถาปนาเมื่อ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ เพลงเพลงมาร์ชก็จะเป็นสสดุดีราชมงคลครับ ต้นไม้จะเป็นต้นพยอม สีประจำสถาบันเป็นสีน้ำเงินทะเลครับ มาสคอตก็จะเป็นน้อง น้องทิวสนนะครับ คือเขาจะสื่อถึงมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยนะครับ ต่อมาตราสัญลักษณ์ของ ประกอบไปด้วยพระราช พระราชค คลันกรประกอบไปด้วยรัชกาลที่เก้านะครับ และพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ หลักสูตรจะประกอบไปด้วยระดับปริญญาตรีเท่านั้นครับ ต่อมามหาวิทยาลัยสุดท้ายนะครับ จะเป็นมหาวิทยาลัยนายเรืออากาศ นวมินทร์นวนวมินทร์กษัตริยาธิราชนะครับ ประวัติ ประวัติซึ่งประวัติก่อตั้งจากแนวคิดสร้างสถาบันผลิตนายทหารนะครับ นายทหารนายทหารอากาศโดยเฉพาะนะครับ โดยเริ่มโครงการในพศ สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อย ขออภัยครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ และคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ซึ่งนักเรียนรุ่นแรกนะครับ สามสิบ นายรายงานตัวเริ่มตั้งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยใช้อาคารเก่า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อใหม่เป็น โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริกษัตริยาธิราชในวาระครบ หกสิบ ปีแห่งการก่อตั้งครับ คติพจน์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ความรู้คุณธรรม นำวินัย ใฝ่ชาติศาสน์กษัตริย์ครับ ประวัติย่อนะครับ ชื่อย่อของโรงเรียนนะครับ เรียกเป็นรลจุดนนอครับ คติพจน์นะฮะจะเป็นความรู้คู่คุณธรรม นำวินัยใฝ่ชาติศาสน์กษัตริย์ครับ ประเภทการศึกษานะจะเป็นการศึกษาสถาบันการศึกษาทางทหารโดยตรงเลยครับ สถาปนาเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสอง ครับ เพลงมาร์ชจะเป็นเพลงราชมงคลครับ ต้นไม้จะเป็นต้นพญาสัตทสัตสัตบรรณนะครับ สีของมหาลัยจะเป็นสีน้ำเงินกรมท่ากรมท่านะครับ มาสคอตจะเป็นนกอินทรีและเหยี่ยวครับ อ่ามัดตรงมาสคอตนะครับอ่าจะเป็นไม่ไม่ไม่แน่โดยตรงนะครับ ไม่ไม่ทราบโดยตรง เพราะว่าเป็นมหาลัยที่เกิดจากการทหารจะเป็นฝ่ายวิชาการโดยตรง จะไม่แบบว่าลงโลโก้อะไรที่แบบเหมือนแบบมาสคอตอะครับ จะลงแบบจริงจังมากกว่าครับ หลักสูตรนะครับจะเป็นหลักสูตรวิชาการทหาร และก็เรียนควบคู่ไปกับวิชาการสามัญครับ ก็จะเป็นพวกเทคโนโลยี วิศวกร แล้วก็วิศวโยธาอะไรแบบนี้ครับ สัญลักษณ์ประจำของมหาวิทยาลัยนะครับ จะเป็นประกอบไปด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎแล้วก็ปีกนักบินครับ จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ